สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความและคลิป ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2
ไม่ต้องรีบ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 
ควันดำขึ้นก่อน เป็นยังบ่า
มันเลยครับ
แกเป็นนักแข่งนะ จะแน่นขึ้นไหมเนี่ยลุง
แน่น แน่นเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่
เมื่อไหร่มันจะแน่น
โอ้ย
ใจเด้อเข้ามาก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพี่พอแล้ว
ใจเอ็มคิดผิดใจเอ็มคิดผิดแล้วเอากุญแจให้คิดผิดแล้ว
พลาดแล้วพลาดแล้ว
เก็บกุญแจไว้ดีๆเลยนะ
เฮ้ยจมแน่ไปทางนู้นจมแน่ โอ้โหพี่น้องเลยครับ
โอ้นึกว่าเจ้าของรถ
โอ้โหจมแน่
พอแล้วพอแล้ว
เอาอีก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 ไปอีกไปอีก
พอแล้วพอแล้ว
เติมมันจะแน่น่าเสียอยู่
พอแล้วพอแล้วเจ้าของ
โอ้เปลืองน้ำมันเนี่ย
ตามมาได้
เปลืองน้ำมันเปลือง
เดี๋ยวสงสัยแล้วจะได้จ่ายค่าน้ำมันให้แล้ว
ไม่น่าเลย
เดี๋ยวนี้เต็มถัง2,000ด้วยนะ
และได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยังคงทำตัวปัญญาอ่อน ยกกวน กันหน้าดู ทั้งที่มีคนในกลุ่ม กันเองพูดว่า รถควันดำและน้ำมันราคาแพงมาก ยังคงทำตลก ไม่สนใจว่า สิ้นเปลืองขนาดไหน เป็นเพราะเงินของพวก เขา ได้มาง่ายๆ ได้มาจากมีเด็กตาย ได้มาจากการเลียไข่เลียแคมจำเลย และทุกคน ตรงกวน สร้างซ่วมนั้น ท่องแต่ว่าใครตำหนิ วิจารณ์กู ก็เพราะอิจฉากู ทุกคนท่องแบบนี้ เลยไม่มีใครมองกันเลยว่า มันทุเรศขนาดไหนกับการกระทำ ชั่วๆอีกครั้งของความไม่รู้จักคิด อยากทำคอนเทนต์ จะมีไฟแล้ว รีบไปขนไม้ยูคามา พอได้เงินยูทูบเบอร์ ได้มี พอจะเปลี่ยนเป็นเสาปูน ก็เอาเสาไม้ ออก จะเอาเสาปูนมาลง ระหว่างนั้นยูทูบเบอร์ที่มีรายชื่อในโพย ที่เหน่งกับเมเดบันทึกไว้ ก็ทยอยเอาเงินมาให้ มีมากช่องใหญ่ยอดวิวดีก็ต้องจ่ายเยอะ ลดหลั่นกันมาตามยอดวิว ลงทุนในอาณาจักรที่เป็นชื่อของจำเลย และเมเด สิ่งปลูกสร้างบนที่ใคร เป็นของคนนั้น ยิ่งแตนประกาศแล้ว ให้แต่ที่ตั้งบ้าน บ้านไปสร้างกันเอง เหมือนระบบเก่าเจ้าชีวิตเก็บสวย มันจะไปได้สักกี่น้ำ จริงๆที่จะย้าย มา อยากมีชุมชนเพราะที่บ้านกกอก คนได้คือพอลลี่ ที่นี่คนได้คือแตน กับเมเดเจ้าของที่ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ฟาดต้นไม้สักทีเถอะ จะทำให้ พวกอ่อนๆอยากดัง พวกเปรตขอทาน รีบย้ายไปเถอะ จะได้คืนวิถีชีวิตชาวกกอก ที่รักสงบ ไม่ต้องหวาดระแวง จนต้องติดกล้องวงจรปิดกันเสียที ชาวบ้านแถวนั้น คงต้องนั่งสาปแช่ง อยู่เป็นแน่ สร้างความรำคาญแถมปล่อยมลพิษอีก มีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น ถนัดนัก ไอ้พวกนี้ แหม อยากให้เบรกแตกจริงๆ จะได้กวาดสวะ ที่ยืนเชียร์หน้าสลอนให้หมดไป ที่เราด่าเราว่า เขาไม่สนใจหรอกครับ มีคนพร้อมโอนเยอะแยะ สิ่งสำคัญคือเมื่อไหร่ทุกอย่าง จะถึงจุดของมัน เสียป่วย รวยเพราะขอทาน เขากำลังจะสร้าง อาณาจักรน่าภูมิใจกับประเทศไทย เกิด ยูทูบเบอร์อีกมากมาย ฮ่าฮ่าฮ่า พวกมนุษย์ส้วม รับไม่ได้ พฤติกรรม เลวทรามมาก และป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คอนเทนต์อนาถเบิ้ลรถควันดำครุ้งทำเลลลี่ ในที่โฉนด อวดว่ากูคุดแดง จะทำอุบาทอะไร ในที่โฉนดก็ได้ คอนเทนต์อวดปัญญาอ่อนแบบนี้ ไม่มีใครเกินอีแตน ชาวบ้านเขาอยู่กันสงบ พวกนี้เข้าไป เริ่มเด่น ดังดี ทำตัวเป็นคนดัง ฉลาดกว่าเก่งกว่า รวยกว่าชาวบ้าน วันนี้ลองล้อ แต่สันดานแบบนี้ จะได้ลองคุกแน่นอน
เดี๋ยวดูคนยืนก่อนว่าให้ทุกคนมาลองล้อกันแล้วนะคะ ลองล้อลองล้อลองให้มันแน่นเลยอ่ะ เราจะดูซิว่ารถยูทูบเบอร์มีกี่คัน มันจะติดลมไหมนะคะ ติดลมก็ดึงออกค่ะทุกคน ดึงออกยังไงคะ ใช่ใช่เอาเหยียบเลยเหยียบเลย
ได้เลยใช่ไหมฮะ
คือป้าอยากให้ลองเป็น racing เลยค่ะ
หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า กลุ่มขยะสังคม แถวนั้น ถ้า จะน้ำมันถูก ชาวบ้านเขาอยู่อย่างสงบสุขดี อีพวกระยำนี่เข้าไปสร้างความรำคาญเดือดร้อนให้กับเขาอีกต่อไปคนที่เขาเคยอยู่เงียบๆแบบบ้านๆ ก็จะต้องวุ่นวาย คนในพื้นที่ ไล่มันออกไป ขยะสังคม ชาวบ้านแถวนั้น จะได้ เข้าใจ ชาวบ้านสีกอมากยิ่งขึ้น ทำเหมือนเป็นมาเฟียบ้านนอก สิ่งดีๆคิดทำไมไม่ทำ เป็นแต่เรื่อง ห่าเฮียเฮีย นี่ก็คือความคิดเห็น จากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ